สำหรับชาวนาแล้วเผาฟางก็เหมือนเผาเงิน หลายคนอาจไม่เคยรู้และไม่เข้าใจถึงความหมาย แต่เรามักจะเห็นเกษตรกรเผาฟางกันอยู่เป็นประจำ ซึ่งการเผาฟางนอกจากจะผิดกฎหมายแล้ว ยังเป็นการทำลายอินทรีย์วัตถุที่จะเป็นธาตุอาหารในดินในอนาคตอีกด้วย
ในตอซังข้าวเนี่ยมันก็จะมีคาร์บอน มีไฮโดรเจนมีออกซิเจนซึ่งเป็นส่วนประกอบของสิ่งที่มีชีวิตทั่วไป ถ้าเราเผาก๊าซไอคาร์บอนเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพราะเรามีออกซิเจนอยู่เราเผาในภาพที่มีออกซิเจนอยู่ก็เป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อันที่หนึ่งโลกไม่ชอบ อันที่สอง คาร์บอนเนี่ยมันเป็นอาหารของจุลินทรีย์ ถ้าเราเผาเราก็ไม่มีอาหารให้จุลินทรีย์ พวกเราทุกคนรู้ว่าดินดีต้องมีสิ่งที่มีชีวิต ซึ่งจุลินทรีย์เนี่ยมันเป็นองค์ประกอบสำคัญของสิ่งที่มีชีวิตที่อยู่ในดินที่เรามองไม่เห็น แต่ดินหนึ่งกรัมเนี่ยมันมีได้บางทีถึงพันล้านตัว จุลินทรีย์เล็กๆเนี่ยนะคะมีเป็นพันล้านในบางสภาพที่มันยังไม่มีอาหารมากก็จะมีน้อยลงตามแต่อาหารที่มีอยู่ในดิน เพราะนั้นพอเราเผาเราก็สูญเสียของพวกนี้ไป สูญเสียไปเนี่ย การที่ดินมันจะดีได้นะคะองค์ประกอบที่สำคัญของดินเนี่ย มันมีแร่ธาตุ แล้วก็มีอินทรีย์วัตถุ อินทรีย์วัตถุก็คือต้องได้มาจากสิ่งที่มีชีวิตไม่ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ดินมันต้องเป็นพืช นี้พอเราไปเผาเราก็ไม่มีอินทรีย์วัตถุ พอไม่มีอินทรีย์วัตถุดินเราก็จะ แห้งแข็ง
เมื่อไม่เผาตอซังข้าวแล้วเปลี่ยนเป็นการไถกลบ จะทำให้เราได้อินทรีย์วัตถุที่จะเป็นปุ๋ยให้กับดิน ซึ่งการไถกลบมีอยู่สองแบบ คือการหมักดิน หรือพูดง่ายๆก็คือ หลังการเก็บเกี่ยว เกษตรกรจะทำการเติมน้ำเพื่อให้ฟางจมไปกับน้ำ แล้วเติมด้วยจุลินทรีย์กลุ่มดี เพื่อให้เกิดการย่อยสลาย เราก็จะได้อินทรีย์วัตถุที่จะเป็นปุ๋ยให้กับต้นข้าวแล้วล่ะครับ
ฟางของของของในนาเนี่ยมันเป็นวัสดุที่ที่อยู่ในนาของเราเดิมอยู่แล้วเนี่ย เราต้องจัดการให้มันเปลี่ยนเป็นธาตุอาหารเนาะก็คือกลายเป็นการหมักในพื้นที่ นะอันเนี้ยมันจะเป็นการช่วยทำให้ดินเราดีขึ้นนะอินทรีย์วัตถุสูงขึ้นธาตุอาหาร จะย่อยสลายกลายเป็นธาตุอาหารให้ข้าวที่เหมาะสมมากกว่าการเอาปุ๋ยเข้าไปใส่ทั่วไป เพราะมันเป็นมันเป็นเรียกว่าอะไรเป็นชิ้นส่วนเดิมเรโชมันตรง อันเนี้ยสำคัญมากเพราะฉะนั้นการเตรียมแปลงปุ๊บเราต้องสงวนไว้ซึ่งฟางหรือตอซังของข้าวให้มากที่สุด นะก็คืออย่าไปเผามัน เอ่ออย่างอย่างอย่างครูเองเนี่ยเอ่อไม่เผามาสามสิบกว่าปี นะจากดินที่เคยมีอินทรีย์วัตถุแค่ ศูนย์จุดแปดหก ปัจจุบันนี้แล้วก็มีหนึ่งกว่า อ่ามันมีการสะสมอินทรีย์วัตถุอันนี้อันนี้สำคัญมากในการที่เราเตรียมแปลงนาในเบื้องต้น ถ้าเราเตรียมมาแปลงนาได้ดีดินเราดีแล้วก็มีชัยไปกว่าครึ่ง
ส่วนการไถกลบแบบที่สอง เกษตรกรจะนำรถไถมาไถกลบตอสั่งข้าวให้ลงไปในดิน ขณะที่ดินมีความชื้น และปล่อยทิ้งไว้จนกว่าจะถึงตอนเตรียมดินเพื่อปลูกข้าวรอบใหม่ เพื่อให้เกิดกระบวนการย่อยสลายในดิน ซึ่งจะกลายเป็นแหล่งของอินทรีย์วัตถุและธาตุอาหารของพืช
ลดลดลงมากเลยค่ะ ถ้าเราไถกบตอฟางมันจะทำให้เราประหยัดปุ๋ยลงเยอะมากเลยค่ะ
ทางด้านอาจารย์สมิตา นักวิจัยอาวุโส ศูนย์เทคโนโลยีชีวภาพเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มองว่าในตอสั่งข้าวจะมีธาตุอาหารที่เป็นคาร์บอน ซึ่งเป็นธาตุอาหารของจุลินทรีย์ ที่จะช่วยย่อยสลายซากพืช ให้เป็นอินทรีย์วัตถุลงไปสู่ดินได้ การเผาตอสั่งข้าวก็เหมือนกับการทำลายธาตุอาหาร ที่จะทำให้ต้นข้าวเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดี
พืชเราจะโตได้ต้องมีธาตุอาหารครบ แต่ถ้ามีน้อยบางธาตุมีน้อยก็ทำให้พืชเราไม่งาม แต่ยังมีอยู่ นี้พืชต่อให้งามหรือไม่งามก็ตาม ก็ย่อยสลายก็ปล่อยธาตุพวกนี้ออกมา ให้พืชต่อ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 เอาไปใช้ได้อีก ทีนี้ธาตุอาหารที่พืชต้องการเนี่ยมันมีทั้งหมด สิบหก ธาตุนะคะ ไม่ใช่แค่ต้องการธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช จำเป็นแปลว่าขาดไม่ได้ ถ้ามันขาดถึงแม้มันจะต้องการน้อยนิดเดียวเนี่ยนะคะ มันขาดมันก็ผลผลิตไม่ดี มันขาดมันก็ผลผลิตไม่ดี นะคะ ขาดธาตุใดธาตุหนึ่ง สมมุติว่าขาดทองแดง ทองแดงเนี่ยพืชต้องการประมาณ สองถึงสิบ ส่วนในล้านส่วน คือเอาพืชมาล้านส่วนมีทองแดงแค่ สองถึงสิบ แต่ถ้าไม่มีผลผลิตก็ไม่ได้
หลังจากไถกลบได้ สี่ถึงห้า เดือนแล้ว ก่อนการเพาะปลูก เกษตรกรต้องมีการไถอีกสองรอบ รอบแรกเป็นการไถพรวนดิน และรอบที่สองเป็นการไถก่อนการหยอดเมล็ดพันธุ์ข้าว ซึ่งถือเป็นเทคนิคที่จะช่วยให้ดินมีคุณภาพที่ดีก่อนการปลูก
โดยมีการรองพื้นปุ๋ยก่อนนะครับเอาปุ๋ยมาหว่านรองพื้นแล้วก็ไถกบ ไถกบแล้วก็เอารถที่ที่หยอดนี่มาหยอดตามหลังนะครับ
หลังการเตรียมดินแล้วก่อนการปลูกข้าว เกษตรกรได้หว่านปุ๋ยรองพื้นตามคำแนะนำของอาจารย์สุมิตรา เพื่อให้รากของต้นข้าวหอมมะลิได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่ พร้อมที่จะเติบโตได้อย่างแข็งแรงสมบูรณ์ หลังจากนั้นก็จะเป็นการใส่ปุ๋ยตามที่พืชต้องการ แค่นี้เราก็จะเพิ่มผลผลิตให้กับข้าวหอมมะลิได้ตามที่ต้องการแล้วล่ะครับ